เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็จะมีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึงสิบเกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าสัปดาห์นี้จะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างแล้วก็จะไปรับชมใน อี พี นี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราพามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Swords of Justice เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการบน store ไทยกันแล้วครับแบบสดๆร้อนๆในสัปดาห์นี้ทั้ง iOS Android และก็ พี ซี ผ่าน Steam นี่คือเกมจอมยุทธ Open World เอ็ม โอ อาร์ พี จี จากค่าย NetEase ครับที่เน้นความละเอียดของภาพและก็ความลื่นไหลระดับท็อปจากที่ผมไปลองมาด้วยตัวเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าภาพสวยกว่าหลายเกมในแนวเดียวกัน frame rate นิ่งแสงเงาดีรายละเอียดของใบหน้าตัวละครและก็ฉากหลังเนี่ยจัดเต็มแบบเกมฟอร์มยักษ์แถมในเรื่องของวิชาตัวเบาเนี่ยลอยกันได้จริงๆด้วยนะสิ่งที่ชอบครับคือมุมกล้องปรับกันได้หลายแบบจะเน้นภาพกว้างหรือคุณจะโฟกัสตัวละครเนี่ยทำได้อิสระสุดๆอีกทั้งยังรองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบเนื้อเรื่องเนื้อหาต่างๆก็ค่อนข้างสนุกเลยอาชีพมีให้เลือกเยอะครับแต่ว่าจะมีการล็อกเพศในบางคราสนะ skill การใช้งานออกแบบเฉพาะทางครับมีระบบของธาตุ combo เพิ่มมิติในการกด skill กันเข้าไปอีกขั้นส่วนการแต่งหน้าแต่งตาก็ต้องบอกตรงว่าจุดนี้ผมไม่ได้คาดหวังครับแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำออกมาได้โคตรดีคนไหนที่ชื่นชอบเกมจอมยุทธท่องโลกกว้างภาพโคตรสวยมือถือหรือ พี ซี แรงๆลื่นทุกฉากแน่นอนครับ เกมที่สอง Overfield เกมใหม่แนว แอคชั่น อาร์ พี จี Open World ครับที่จะพาเราเข้าสู่โลกจำลองขนาดจิ๋วเปิดให้เล่นกันได้แล้วบน store ไทย จุดที่น่าสนใจตั้งแต่แรกครับ คือกราฟิกโทน diorama สวยจัดรายละเอียดเล็กๆเนี่ยอย่างเช่นต้นไม้แสงเงาสะท้อนหรือเมืองขนาดจิ๋วทำให้รู้สึกเหมือนเราเนี่ยกำลังเดินอยู่ในโลกของเล่นที่มีชีวิตจริงๆ ระบบเกมผสมทั้งการสำรวจแก้ปริศนา และต่อสู้แบบแอคชั่นจังหวะดนตรี ตัวละครแต่ละคนนั้นจะมี skill เฉพาะครับและสามารถจัดทีมออกลุยกันได้อย่างอิสระด้วย ระหว่างทางยังมีกิจกรรมโซเชียลมากมายครับให้ทำร่วมมือกับคนอื่นทางการแต่งบ้านแข่งมินิเกมหรือจะปาร์ตี้ในเมืองบรรยากาศโดยรวมครับเน้นความอบอุ่นและมีชีวิตชีวาเลยใครชอบเกม Open World ที่มีความชิลและความมันภายในเกมเดียวผมว่า Open Field เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ไม่ควรพลาดครับ เกมที่สาม Maple Story Idle อาร์ พี จี เกมใหม่ที่หยิบเอาเสน่ห์จากซีรีส์สุดคลาสสิกมาย่อส่วนให้เล่นง่ายในรูปแบบเกม Idle อาร์ พี จี ครับ โดยตัวเกมนี้จะพาเราเข้าสู่โลกของ Maple Story ดั้งเดิม กลับมาแบบครบองค์ประกอบทั้งเหล่าตัวละคร คลาสอาชีพ monster เมือง และก็เพลงประกอบเดิมๆนะที่แฟนรุ่นเก่าฟังแล้วต้องคิดถึงครับ ตัวละครจะสู้เองและอัพเลเวลแบบต่อเนื่องครับ แม้ว่าเราจะปิดเกมไปแล้วบอทออฟไลน์กันได้ทั้งวันทั้งคืน เหมาะสุดๆเลยสำหรับเกมเมอร์สายชิลนะ หรือคนที่อยากสนุกแบบไม่ต้องเฝ้าหน้าจอทั้งวันแบบสมัยก่อนแล้ว งานภาพยังคงใช้แนว ทู ดี Pixel Art สุดคลาสสิกครับ แต่เพิ่มเอฟเฟกต์สกิลให้ดูลื่น และก็มีมิติขึ้นเยอะ ใครที่เคยเล่นภาคเก่ารับรองว่าเรียกคืนความทรงจำกลับมาแน่นอนครับ เปิดครบกันแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เกมต่อไป Sunday City Live Roleplay Sunday City Live Roleplay คือเกมโลกเปิดบวกกับจำลองการใช้ชีวิตแบบ Life Simulation ที่คุณเริ่มต้นชีวิตจากพนักงานส่งของธรรมดา ก่อนจะไต่เต้ากลายเป็นเจ้าของธุรกิจได้จริงๆ จะเปิดร้านคาเฟ่ร้านไอทีก็ทำกันได้หมดครับ แถมยังมี quest หาเงินแข่งรถสปอร์ต หรือปาร์ตี้ริมชายหาดให้ทำกันเพียบ ตัวเกมให้อิสระในการใช้ชีวิตแบบ The Sims แต่เปลี่ยนเป็นโลกออนไลน์ที่มีผู้เล่นคนอื่นร่วมเมืองกันด้วย กราฟิกสวยมีสไตล์เหมือนเมืองพักร้อนครับที่มีชีวิตชีวาตลอดเวลา คุณจะสามารถขี่สกูตเตอร์เล่นโยคะวอลเลย์บอลชายหาดหรือสร้างปาร์ตี้ส่วนตัวก็ตามใจเลย อีกอย่างคือมีระบบสัตว์เลี้ยงครับที่ให้เราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวไว้เดินเล่นกันได้ด้วย บอกเลยว่ามีหลายช่วงที่เล่นแล้วรู้สึกเหมือนใช้ชีวิตจริงๆเลยครับสำหรับเกมนี้ เกมที่ ห้า Slave 'em Up เกมใหม่แนวปาร์ตี้สุดกวนครับที่เพิ่งเปิดให้โหลดฟรีบน store ไทยทั้ง iOS Android แล้วก็มีเวอร์ชัน Steam ด้วย มันคือเกมสลาฟเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเอง ที่ทั้งภาพและก็เอฟเฟกต์เนี่ยทำออกมาโคตรสะใจครับ ทุกการลงไพ่คือจังหวะปล่อยของแบบสุดมือ ตัวเกมนั้นใช้กราฟิกโทนการ์ตูนสดใส แต่ว่าแอนิเมชันกลับจัดเต็ม ทั้งการปาไพ่ยั่วยุเพื่อน หรือปล่อยอิโมจิสุดกวน เล่นออนไลน์ได้สูงสุดกว่า สี่ คนจะสุ่มแมตช์หรือจะเปิดห้อง create เองก็ทำได้ครับที่สำคัญเกมนี้มีภาษาไทยเต็มรูปแบบแล้วนะถ้าเล่นไม่เป็นก็มีสอนครับ เพราะมันเนี่ยไม่ได้เล่นยากขนาดนั้น หาเกมเบาๆเอาไว้เล่นออนไลน์กับเพื่อนครับ หรือเน้นการประลองกับคนอื่น Slave 'em Up เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ไม่ต้องคิดกันเยอะเลยครับ เกมที่ หก Inkvasion เกมใหม่จากค่าย Chilling Room ครับผู้สร้าง Soul Knight คราวนี้เปลี่ยนเป็นแนววางแผน Real Time Strategy ผสมกับแนว Tower Defense และก็ Simulation กันดูบ้าง ที่ทั้งต้องคิดทั้งบู๊ แล้วก็สร้างโลกภายในเกมเดียว กลางวันคือช่วงวางระบบเมือง สำรวจพื้นที่ใหม่ เก็บทรัพยากร สร้างป้อม แล้วก็ฝึกกองกำลัง ส่วนช่วงกลางคืนคือ part เอาชีวิตรอด ต้องป้องกันฐานจากคลื่นปีศาจหมึกที่บุกกันมาแบบไม่หยุดยั้ง เกมนี้มีโหมดให้เลือกเล่นกันหลากหลายครับ ทั้ง campaign mode เล่นคนเดียว โหมด Survival ทดสอบการป้องกัน และ Multiplayer Co-op หรือ พี วี พี ก็ได้ ระบบสภาพอากาศและอีเวนต์สุ่มที่ทำให้แต่ละรอบนั้นเล่นแทบไม่ซ้ำกันเลย กราฟิกเป็นสไตล์ ทรี ดี Block Art ครับ อารมณ์คล้ายๆ Minecraft แต่ว่าเนียนกว่า เปิดให้เล่นกันได้บน store ไทยครับ แล้วก็มีภาษาไทยมาให้ครบด้วย งานนี้สาย อาร์ ที เอส หรือใครเป็นสายกันป้อมเนี่ยต้องหยิบมาฝากกันเลยครับ เกมที่ เจ็ด Happy คนเลี้ยงหมู Happy Hog ถ้าใครที่ทันยุคที่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกตีสองมาให้อาหารหมูแล้วก็นี่คือการกลับมาที่หลายคนนั้นรอคอยครับ Happy คนเลี้ยงหมูหรือ Happy Hog ครับเกมบริหารฟาร์มในตำนานที่กลับมาเกิดใหม่บนมือถืออย่างเต็มรูปแบบในเกมนี้คุณจะได้สวมบทบาทเป็นเจ้าของฟาร์มหมูครับเริ่มจากการซื้อหมูมาเลี้ยงดูแลให้อาหารทำความสะอาดคอกและผสมพันธุ์เพื่อสร้างหมูสายพันธุ์ใหม่ๆรวมถึงสายพันธุ์หายากเลยครับที่จะขายได้ราคาสูงผ่านระบบการประมูลแบบออนไลน์ตัวหมูแต่ละตัวนั้นจะมีอุปนิสัยและก็หน้าตาแบบไม่ซ้ำกันเลยนอกจากนั้นยังสามารถเยี่ยมชมฟาร์มของเพื่อนแอบขโมยอาหารหรือส่งหมูไปป่วนเบื่อสมัยก่อนก็ทำได้การกลับมาในครั้งนี้ครับสวยขึ้นสนุกขึ้นและยังเต็มไปด้วยความคิดถึงนะครับ เกมที่ แปด Resident Evil Survival Unit Mobile เปิดให้เล่นกันได้นะครับที่แรกบน store ฟิลิปปินส์นะกับซีรีส์เกมที่แฟนนั้นคุ้นชื่อครับแต่ว่าภาคนี้กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Resident Evil Survival Unit ครับคือเกมมือถือแนววางกลยุทธ์เอาตัวรอดที่ผสมผสานแนว strategy เข้าไว้ด้วยกันเราจะได้สร้างฐานจัดการทรัพยากรรับสมัครผู้รอดชีวิตและก็ค่อยขยายอาณาเขตเพื่อต้านฝูงผู้ติดเชื้อตัวเกมยังคงบรรยากาศโลกพังพินาศครับแต่เปลี่ยนจากบู๊ลุยเดี่ยวมาเป็นวางแผนร่วมมือกับพันธมิตรเราจะต้องตัดสินใจว่าจะร่วมมือกันหรือจะแย่งชิงทรัพยากรเพื่อมาเป็นของตัวเองให้รอดต่อไปครับกราฟิกเป็นแนวไซไฟบรรยากาศเมืองที่ถูกเชื้อกัดกินยังคงให้ความรู้สึกของ Resident Evil ได้เป็นอย่างดีครับส่วน store ไทยตอนนี้เขาลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วจะตามมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ เกมที่ เก้า Heartopia เกมใหม่แนว Life Simulation Cozy Sandbox จาก เอ็กซ์ ดี Entertainment ครับที่ตอนนี้เปิดทดสอบ ซี บี ที กันได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี กันด้วย ตัวเกมจะมาสไตล์ Slow Life ขนาดแท้ครับ ไม่มีโหมด Stamina ไม่มีแรงกดดันจาก quest รายวัน ให้เราเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเล่นได้เต็มที่ โลกภายในเกมนี้ครับมาแบบไร้รอยต่อ สำรวจได้ทุกมุมมองโดยไม่มีโหลดฉากหน้าจอคั่นครับ จะเดินชมเมืองจะออกไปตกปลาทำอาหารปลูกผักหรือแต่งบ้านก็ได้ พร้อมแฟชั่นให้เลือกกว่า หนึ่งพัน ชุด ใส่เปลี่ยนลุคกันได้ทั้งวันทั้งคืนนะนะบรรยากาศโดยรวมโคตรอบอุ่นครับ สีพาสเทลนุ่มตารองรับภาษาไทยมาเป็นที่เรียบร้อย เหมาะสำหรับคนที่อยากพักใจจากเกมจริงจัง แล้วหามุมสงบๆเล็กๆ ในโลกเสมือนแบบ Heartopia ครับ ปิดท้ายสำหรับเกมใหม่ใน อี พี นี้ครับกับ Gunfight King เกมยิง shooter เอ พี เอส มือถือที่หลายคนเรียกว่า Counter Strike เวอร์ชันประหยัดครับ รอบหนึ่งใช้เวลาแค่ สามถึงห้า นาที แต่จังหวะนั้นยิงไวมาก ยิงปะทะกันตั้งแต่เริ่ม ไม่มียืดเยื้อ ตัวเกมมีอาวุธกว่า สามสิบ แบบครับ ทั้งปืนไรเฟิลลูกซองหรือ sniper งานภาพอาจไม่ถึงขั้นเกมใหญ่นะ แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้เกินมาตรฐานเกมฝ่ายเล็กสเปคต่ำ มี team deathmatch ดวลเดือด และก็ bomb mode ให้เราได้เลือกเล่นเล่นเหมือนเพลินไม่หน่วงครับ แถมโหลดไวสุดๆ จะเล่นออฟไลน์ฝึกฝีมือคนเดียวก็ทำได้ หรือใครจะออนไลน์ลง rank ก็จัดกันมาแบบครบ นี่มันอาจไม่ใช่เกมยิงที่ดีที่สุดนะ แต่มันเป็นเกมยิงที่เปิดปุ๊บเล่นได้เลย ยิงกันไว ไม่ต้องคิดกันเยอะ และไม่ต้องใช้เครื่องมือถือที่แรงจนเกินไปครับ ใครหาของเบาเอาไว้ยิงกันเพลินตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ากว่าที่คิดแล้วครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ สิบ อันดับเกมมือถือเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ใน อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ รายชื่อเกมพร้อมลิงก์ต่างๆ จะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ ใครสนใจเกมไหนที่เปิดแล้วก็โหลดมาลองด้วยตัวคุณเองละกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ